ทุกคนนะ ทุกคนเคยมีคนที่รักมากกว่าแฟนกันหรือเปล่าคือแบบเป็นทุกอย่างอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนวันที่ประสบความสำเร็จเห็นทุกความทุกข์ทุกความสุขผ่านและผ่านมาด้วยกันคนแบบนั้นแหละครับทุกคนครับผมเรียกผู้หญิงแบบนั้นว่าเป็นมากกว่าแฟนและในคลิปวิดีโอนี้นะนะผมจะมาขอพี่เมย์เป็นแฟน เห็นขอกันมาเป็นปีๆแล้วใช่ไหมวันนี้นะผมมีแผนการจะไปขอพี่เมย์เป็นแฟนแต่เป็นแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับดิวกันก่อนนะครับเตรียมเตรียมแล้วแหละว่าจะขอยังไง
เฮ้ยหน้าแดงอ่ะหน้าแดง
หน้าแดงอะไรเดี๋ยวจะขึ้นไปบนหลังคานะครับแล้วก็ขอเป็นแฟนแบบ
อ่ะอันนี้พี่เมย์รู้ยัง
ยัง
ยังเหรอ
รู้เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
<laughs> ไป
อาเมย์อาเมย์อยู่ไหน มานี่หน่อย เรารู้จักกันมากี่ปีแล้ว
สามปี
สามปี
ใช่
สามปีเหรอ
สามปีแล้ว
สามปีอะไรทำ YouTube ก็ฟาดไปห้าปีแล้วรู้จักกันก่อนหน้านั้นอีกสามปี
ห้าปี
แปดปี
แปดปีแล้วเหรอจริงเหรอ
ผมรู้จักอ่ะ ใช่เดี๋ยวขึ้นไปบนหลังคา
เดี๋ยวไปไหน
ขึ้นไปบนหลังคาหน่อยผมมีอะไรจะให้ดูผมมีอะไรอยากจะบอกพี่เมย์เอาขึ้นไปขึ้นไปบนหลังคาอะไร
จิ้งจก
อ่ะขึ้นไปบนหลังคาหน่อยโอ้จะปีน
โอ้ย
ขึ้นไปดิ
โอ้มีอะไรจะให้ดู
แล้วบังตกนะไปเลยขึ้นไปเลย เออ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
แป๊บนึงดิตลอดระยะเวลามาอาเมย์ดูแลอาอูดีไหม
ดีหาข้าวหาน้ำเก็บที่นอนซักผ้าถูบ้านกวาดบ้านทำทุกอย่างเลย
อ่า ใช่ รักอาอูไหม
ลา
รัก
อ๋ออ๋อ
รักอาอูแบบไหน
แบบพี่น้อง
เออแล้วรักมากไหม
ทั้งมาก
รักมากถ้าเกิดไม่มีอาอูอาเมเสียใจไหม
เสียใจ
อาจจะมาค่อยๆเดินมามันกระจายน้ำหนักอูจะบอกพี่เมย์ว่าเรารู้จักกันมานานแล้วอย่างที่อูบอกไปว่าพี่เมย์เนี่ยเป็นมากกว่าแฟนแล้วก็ดูแลอูดียิ่งกว่าแฟนอีกใช่ไหม
ใครที่จะมาเป็นแฟนอาอูต้องมาอเมริกา
<laughs> ก็หลับตาก่อนเอาหลับตา
รับตา
หลับตานะหลับตาค่อยๆเดินมา เออค่อยๆเดินมายืนไว้นิ่งๆนะ นิ่งๆไว้นะ หลับตาไว้นะ อาเมย์ฟังอาอูนะ
เออ
อาเมย์
ฮะ
อย่าเก่งดิ ยืนตรงๆยืนตรงๆยืนตรงๆสวยๆอันนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากอูจะบอกพี่เมย์ว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอูขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยที่ดูแลอูมาจนแบบดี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 ยิ่งกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะแบบดีให้ใช่ไหมแล้วพี่เมย์รักอูมากใช่ไหม
ใช่
อูจะบอกพี่เมย์ว่า
อะไร <laughs>
เราเป็นแฟนกันนะเรา เป็นแฟนกันนะ
ฮะ
เราเป็นแฟนกันนะ อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวมันถล่ม มาดูสิมาดู เห็นไหมคำว่าเป็นแฟนกัน ว่ายังไงนะเป็นแฟนอาอูไหม อะไรนะ
อะไรของมึงอะ
เอาเขินนะเขินแล้วพูดไม่พอเลยนะ
อะไรของอาอูอ่ะ
อ่ะคุณจะรับผมเป็นแฟนไหมครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ รับเหรอโอเคนะ เป็นแฟนอาเมยี่สิบสี่ชั่วโมง
อาอูงา
ตอนนี้มีเสื้อคู่แล้วนะทุกคนนี่ มันจะเป็นรอยยิ้มนะครับก็คือเป็นเสื้อสีดำของพี่เมย์ก็เป็นเสื้อสีดำเหมือนกันแล้วก็มีรอยยิ้มเพราะว่าคู่เรามีแต่ความสุขไอ้ เป็นแฟนกันแล้วมันต้องมีสรรพนามเรียกกันปกติเขาเขาเรียกอาจจะเบบีเราจะเรียกกันว่าอะไร
ไอ้ยะ
ไม่ใช่ เกลียดเกลียด
เอาเป็นแฟนกันอยู่อเมต้องรักกันเรียกพี่อู๋ว่าอะไรคะ
อาหมู
อะไรนะ
อาหมู
อาหมู
อาหมูไง
อาหมู
แล้วอูต้องเรียกพี่เมย์ว่าอะไร
อาหมี
พี่เมย์เป็นอาหมู อูต้องเป็นอาหมี เข้าใจไหมอาหมู อาหมู โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทดสอบพี่เมย์ดูว่าพอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดผมไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่นเขาจะหึงหรือเปล่าข้างๆตัวพี่เมย์นะครับมีน้องคนหนึ่งที่มาสมัครงานใหม่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นชื่อว่าน้องนุ่นน้องนุ่นนี่คือเขาจะมาดูแลเรื่องแบรนด์แบรนด์ของช่อง HI-END นะครับประเด็นคือน้องเขาหน้าตาดีด้วยผมจะลองไปทดสอบดูว่าถ้าเกิดผมไปยุ่งกับน้องเขาพี่เมย์จะหึงหรือเปล่าเวลาเป็นแฟนกันแล้ว ยิ้มให้พี่มีใจหรือเปล่าครับ น้องนุ่นครับ แบรนด์ครีมที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยข้อมูลครบหรือยังครับ
ครบแล้ว
แล้วแบบมีอะไรให้พี่ช่วยไหมเดี๋ยวพี่ช่วยดูเป็นพิเศษให้นะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แต่ถ้าเกิดมีอะไรให้พี่ช่วยเนี่ยสามารถบอกพี่ได้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าพี่กลัวน้องนุ่นเหนื่อยกลัวน้องนุ่นแบบปวดหัวคิดงานไม่ออกพี่จะได้มาช่วยคิดแทน
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้เลย
อาหมี
อะไร
นอกใจอาหมูเหรอ
อะไร
นอกใจ
น้องเจอะไรครับแค่คุยงานกับน้องนุ่นไง
นอกคนนี้เป็นแฟนพี่
โอเคค่ะ
ขอโทษเขาก่อน
โอเคขอโทษค่ะ
แล้วตอนนี้งานไปถึงไหนแล้วครับน้องนุ่น
ก็มีไม่เข้าใจ
อะไร
นี่นี่ดูนางนี่เลย นี่ตรงนี้
ดูไง เอาไม่ตีหัวอ้ำอ้ำมีทำไม
นี่นั่งตรงนี้เลย
โอเค นั่งทำไมอ่ะ
ห้ามนอกใจอาหมู
โอเคไม่นอกใจไม่เป็นไรอ่ะกิ้ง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 โอเคเดี๋ยวไปสั่งงานก่อนนะ
ได้
น้องนุ่นมีอะไรบอกนะคะ พี่ก๊อตงานเสร็จเปล่า
เขาส่งไปแล้วอันหนึ่งเหลือเหลืออีกงานหนึ่งแป๊บนึงนะ
โอ้โหสั่ง
ไม่
อะไร
ทำไมต้องอยู่กับผู้หญิงด้วยทำไมต้องอยู่กับผู้หญิงด้วย
ไม่
อะไร พี่ พี่ก๊อตก็ไม่เว้นเหรอ
ใช่ฉันก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
พี่เมย์
จะหึงทำไมดูหน้าด้วย
ห้ามนอกใจ แฟนขอบคุณมากนะที่พามาเลเซอร์
ใจใหญ่
รักมากเลย
เลเซอร์อะไรเหรอ
เลเซอร์ขนหมก กัดกัดกัด
ฮะ
ที่อื่นน่ะดังเรื่องไหนไม่รู้แต่ถ้าเรื่องเลเซอร์ขนน่ะต้องกังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้
พี่เป้ อย่าเสียงดังสิ
แม่ขอกำลังใจหน่อยสิ
ได้เลยพร้อมยัง หันไป เดี๋ยวพี่เมย์จะทำเลเซอร์ขนแล้วนะครับรู้ไหมว่าตัวเครื่องที่เราจะทำเนี่ยเครื่องชื่อ
อะไรเขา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 อะสิ
ไม่ใช่ สำหรับใครที่อยากมาเลเซอร์ขนแบบพี่เมย์เลเซอร์ขนอะไร
ไม่ใช่
ก็คือตัวเครื่องที่พี่เมย์จะทำเนี่ยเรียกว่า Long Pulse เอ็น ดี แยก นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่มันจะมีอยู่สองเครื่องคือมันจะมี ไอ พี แอล แล้วก็ Long Pulse เอ็น ดี แยก นะครับถ้าถ้าเป็น ไอ พี แอล เนี่ยมันจะเป็นนวัตกรรมเก่านะครับมันเป็นการเลเซอร์ขนเหมือนกันแต่ว่ามันจะเลเซอร์ไปที่ชั้นบนของผิวหนังก็คือมันจะไม่ล้ำลึกพอนะครับบางคนอาจจะซื้อมาทำเองแล้วมันทำให้เกิดปัญหาว่าขนหนังไก่ลุ่งขนอุดตันเป็นขนคุดใช่ซึ่งมันมันเพราะว่ามันไม่ล้ำลึกแต่ว่าเครื่อง Long Pulse เอ็น ดี แยก เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศอิตาลีราคาเครื่อง สองจุดห้า ล้านบาท
สองจุดห้าห้า
สามารถเลเซอร์ขนเนี่ยได้อย่างล้ำลึกถึงชั้นรากขนทำให้ขนเนี่ยที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะหลุดออกแล้วก็ค่อยบางแล้วก็จะเรียบเนียนนะครับก็คือเราแก้ปัญหาได้แบบตรงจุดเลยอดทนไหมไหมแม่
อดทนในพ่ออู
ตอนนี้นะครับกังนัมคลินิกเนี่ยเปิดมา ยี่สิบสอง สาขานะครับเรียกได้ว่าเกือบจะทั่วกรุงเทพเลยอ่ะคือเกือบจะทุกเดอะมอลล์แล้วเกือบจะทุกเซ็นทรัลแล้วนะครับแล้วก็มีเปิดขยายไปที่ต่างจังหวัดด้วยมีเซ็นทรัลพัทยาแล้วก็ตามไปที่เซ็นทรัลอุดรแล้วก็มีที่เดอะมอลล์โคราชนะครับแล้วเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะไปที่ขอนแก่นด้วยใครที่สนใจนะครับ ไลน์ แอดนะฮะแอดกังนัมคลินิก add ไปได้เลยจ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับเพียง add ไลน์แอดกังนัมคลินิกก็ได้รับเลเซอร์ขนรักแร้ฟรีหนึ่งครั้งไปเลยในราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นย้ำว่ารับไปเลยแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใครสนใจ add ไว้ก่อนได้เลยมาออกกำลังกายกันแล้วพอออกกำลังกายไหมอะหมู อูมี challenge ให้ที่รักของอูวันนี้ก็คือเราจะออกกำลังกายถ้าวิ่งรอบบึงเนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อย
มีแรงจูงใจไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีนี่คือแรงจูงใจ ผมจะให้เงินพี่เมย์ถ้าพี่เมย์เนี่ยวิ่งมารับได้ทีละใบโดยที่อู๋จะซ้อนมอไซค์พี่ก็อยู่ตรงนั้นเอาเห็นไหม
เห็น
ใช่พี่เมย์ก็วิ่งจ็อกกิ้งมาเรื่อยๆถ้าเกิดพี่เมย์วิ่งทันปุ๊บพี่เมย์ก็ไปทีละใบทีละใบ
โอเค
โอเค พอไหมเออผมจะให้พี่เมย์ทีละใบนะครับทุกคนวิ่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่เมย์เนี่ยจะได้กี่บาทนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
พร้อมแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยว ผมนั่งประมาณนี้ได้อยู่มั้งเอานะพี่กรณ์ไม่ต้องแรงมากนะค่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวพี่เมย์จะเหนื่อยเพราะพี่เมย์ต้องลดน้ำหนักเอาเลยมาสามสองหนึ่งไป
ได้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 
โอ้โหง่ายจังวะ ง่ายจังวะ เฮ้ยจำมือสองพันแล้วพี่กรณ์ทำไมมันได้ง่ายจังวะพี่กรณ์ พี่กรณ์สามพันแล้วนะ ง่ายมากเลยป่าวะสามพันแล้วอ่ะเอาเลยเอาเร็ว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 
ยังจิ้วจิ้วอยู่เลย
เหนื่อยยังอ่ะ
ยัง
จะไม่มีความเหนื่อยเลยนะครับจิวเห็นมาคิดดูว่าพี่เมย์วิ่งไม่กี่ก้าวพี่เมย์ได้พันหนึ่ง คิดดู คิดดูแล้วกัน ใช่เอาดิเอาดิคลิปนี้มีงบให้ถึงห้าหมื่นถ้าวิ่งไหวห้าหมื่นก็คือให้ห้าหมื่นใช่ limit ที่ห้าหมื่น ไหวเอาดูดูน้ำดิ อันนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าพี่เมย์เนี่ยจะวิ่งไหวได้กี่บาทตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่ถอดรองเท้าแตะแล้ว ประมาณนี้ ไหวไหม ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวไม่ไหวก็พอ
เจ็ด
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดพัน
เจ็ดเจ็ดพันเหรอ
ใช่
จะเท่าไหร่
เอามือนะ
เอาหมื่นเท่าไหร่ไม่ไหวแล้ว เอาตะกี้โอลงไหนพี่ก็ใช้หน่อยใช้ลงไหนพี่ก็ก็ขับเร็วเกิน
ช้าสุดแล้ว
เอาวิ่งเร็วๆจะเอาไหมแปดพันแล้วเนี่ยจะเอาไหมไปต่อพี่ก๊อตเร่งความเครื่องเร่งเครื่องเร่งเครื่องไปเลยเร่งไปเลย อันนี้ลดไปประมาณสามสิบสี่สิบแคลอรี่เอง เก้าพันแล้วนะครับโอ้ยไม่ไหวหรอกมันได้ไม่เกินสองหมื่นหรอกเอาจริงๆผมว่าไปแล้ว อาหมูสู้ๆนะเพื่อน้ำหนักของอาหมูด้วยนะแล้วก็เพื่อเงินด้วยอาหมูจะได้ไปทำหน้าซื้อของเข้าใจไหมคะที่รัก โอเคตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างดูไม่ค่อยไหวแล้วนะ เอาให้หมื่นหนึ่งละหมื่นหนึ่งละอันนี้ขี้โกงไปขี้โกงไปชะลอก่อนชะลอก่อนโอเคมามา
เฮ้ยสุดทางแล้ว
ทางแล้ว
โอ้พี่เมย์แม่งโคตรถึก
ไม่ไหวแล้วบอกเอาจริงๆเลยนะไม่ไหวแล้วบอกนะอย่าฝืนนะ ได้ อันนี้หมื่นหมื่นตอนนี้เขามีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันถ้าเขาได้นี้จะเป็นหมื่นสองอ่ะหมื่นสองแล้ววิ่งมาโคตรไกลนะครับทุกคนวิ่งมาจากนู่นแล้วนะจากกิโลแล้วนะครับ
หมื่นห้าหมื่นห้า
ไปหมดอะยังไงก็ได้ถ้าไหวอะ วิ่งน้ำลายไหล น้ำลายไหลเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปช้าๆหน่อยรอหน่อย จะอ้วกเหรอ จะอ้วกวิ่งจะอ้วก วิ่งจะอ้วกแตก
เคยมาอยู่ตรงนี้
ไหนลองนับก่อน สองสามหมื่นสี่พัน
ดีใจ
น้ำลายไหลเช็ด
ไม่ไหวแล้ว
เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อนเออ นู่นเลยนะคือนู่นวิ่งมาน่ะ
พยาบาลนู้นน่ะ
ใช่ หลังพยาบาลอีกนะครับ
อามีอามีให้ความพยายามของอาหมูไหม
ให้
ขออีกพันหนึ่งได้ไหม
เอาได้อ่ะ
เย้
เยี่ยมใหญ่
เย้ไม่ไหวแล้วล่ะ
โอเค ผมมีเซอร์ไพรส์กับแฟนสุดที่รักของผมด้วยนะครับอาหมูจะต้องดีใจแน่ๆที่อาหมีเนี่ยทำให้ผม ดี ไอ วาย ไม้พี่เมย์โดยเฉพาะเลยนะครับทุกคนนี้สุดยอดไหมครับแล้วก็มีเมนูหมูกระทะที่พี่เมย์ชอบมาแล้วแหละอาหมู
ใช่แล้วจ้า
ระหว่างนะเชิญอาหมูนั่งเลยเดี๋ยวอาหมีทำเนื้อย่างให้กินโอเคไหม
ของโปรดเลย
ไปเชิญนั่งเลยค่ะ
อ่ะขึ้นมามีเร็วๆว้าว
โอ้ ย ว้ายโอเค นี่คือบรรยากาศนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศของเราวันนี้
โอ้โห
ชอบไหม
ชอบ
สุดยอดไปเลย
ยอดเลย
ดีใจไหมที่ได้เกิดเป็นแฟนอาโอ
ดีใจ
โอเค ทำให้อูกินหน่อยอูเตรียมเรือมาให้แล้ว
ได้เลย
เมนูของเราวันนี้นะครับผมใส่เข้าไป โอ้โห ใส่เข้าไป สวยรอรอ
อุ้ยมีน้ำให้เล่นด้วยดู
ใช่ใช่น้ำตอนนี้เนี่ยเราเอาลงไปเนาะพี่เมย์เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขุดบ่อให้มันลึกขึ้นแล้วก็ยาวไปถึงตรงนู้นขึ้นนะครับเพราะว่าสระเนี้ยมันไม่โอเคนะครับไม่พอนะครับขยับมาด้านซ้ายหน่อยนิดนึงเออ
ได้
balance แล้ว
อ้าวหัวใจเราตรงกันอะจู
เอาพี่กระดุยเยอะแยะอ่ะ อะไรอ่ะเซลอะไรอ่ะเดี๋ยวว่ากินตรงน้ำเลย
อย่าแซว
นอกจากของพวกแบบอาหารบรรยากาศอยู่บนน้ำริมน้ำอะไรอย่างนี้นะครับท่ามกลางธรรมชาติอาหมีมีอะไรอยากจะให้อาหมูด้วย
เออ อะไร
เป็นของขวัญที่ทำแทนใจนะครับทุกคนซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาให้อะไรที่มันมีค่าอะไรที่มันเป็นเงินซื้อมาเองง่ายๆเนี่ยอาหมูอาจจะไม่ได้ดีใจไม่ได้ประทับใจอาหมีก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมาให้
ว้าว มีรูปกวาง
ใช
อุ้ยมีรูปความทรงจำด้วยมีกระอูเต็มเลยว้า
่ไหน ใช่เป็นไงเป็นไงเป็นไงชอบไหม
มีคนทำอย่างนี้ให้เลย
รักใครรักใครบอกไปสิ
รักอาหมี
รักอาหมี
รักอาหมีของอาหมี
เอออันนี้อันนี้จะเก็บไว้ไหม
เก็บไว้ตั้งที่โต๊ะเลย
แล้วถ้าเกิดครบยี่สิบสี่ชั่วโมงปั๊บแหละแล้วเราเลิกกันยังเก็บไว้อยู่ไหม
เก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดีว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นแฟนกับอาหมี
จริงเหรอ โอเคโอเค โอเค
ชุกยัง
กินข้าวก่อนนะ
ได้เลยเก็บไว้ตรง
เอครับนี่ครับผมบรรยากาศของพวกเราในวันนี้นะครับมีน้องสุขสันต์มาเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ เป็นสักขีพยานด้วยนะลูก
อยากกินหมูกระทะ
ตอนนี้แพของเราก็กำลังเดินทางไปรอบๆแม่น้ำนะครับทุกคนบรรยากาศก็จะโรแมนติกมากๆเลยนะฮะขับเคลื่อนด้วยระบบส้นนะครับทุกคน
อะ
อ่า
อาหมี
โอ้โห
ง่าอร่อยไหม
อืมอร่อยมากนี่กลิ่นท้องทะเล แม่งยังไม่สุกป้อนกูละ เริ่มสุกด้วยแล้วนะทุกคนนะนี่ เออเซล กิอม
อร่อย
ไม่ได้
เผาให้แล้ว
ไม่กินไง อันนี้ปูอัดนะปูอัดปูอัดนี่ปูอัดนะคะมันเป็นใหญ่เลยอันนี้ก็เป็นผ้าคีริ้วนะครับผมโอเค
ขอบคุณนะคะ ชอน
จอน โอ้โห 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 โอ้เกียมเลยอ่ะเกียมเลยอ่ะ จิ๊บ
จิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
อ้าม
อร่อยอร่อย
เอ้ยอารมณ์ดีนะอารมณ์ดีนะเจ๊เจ๊เจ๊
ความสุขโอ้โหมีปลาด้วย
มีเหรอ
ใช่นั่นเมื่อกี้มันบุ๋มขึ้นมา
เออมันมีปลาได้ไงมันแปลกมากเลยว่ะเราไม่ได้เอาปลามาลงนะครับทั้งที่มันเป็นน้ำฝนนะแต่มันมีปลานะครับทุกคน
มันธรรมชาติสุดๆไปเลย ธรรมชาติดีสุดๆไปเลย
อยากเล่นน้ำไหม
อยากเล่น
ปอแปมปอมแปมปอแปมปอมแปม เอามาแล้วเหรอ ไม่มีความลึก เดี๋ยวผมจะให้พี่เมย์ไปกินข้าวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เมย์เดี๋ยวเอาอู่เตรียมชุดสวยๆมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาน้องก้อนทองมารับอเมย์
ชุดสวยๆเหรอ
ผมเตรียมซีนสุดท้ายไว้กับพี่เมย์แล้วครับ
เอ
ปิดฉากแบบสวยๆ
อ เออ
เย้ เซอร์ไพรส์แล้ว เอาล่ะนะวินาทีนี้ตอนนี้เราจะบอกเลิกพี่เมย์กันอย่างเป็นทางการ ผมไปซื้อพลุมาเพื่อเฉลิมฉลองวินาทีนี้ที่เรากำลังจะเลิกกับพี่เมย์นั้นนะโอเคตอนนี้เนี่ยพี่เมย์เนี่ยผมบอกให้เขาไปแต่งตัวสวยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาถึงแล้วเขามาถึงเมื่อไหร่เราจะบอกเลิกเขากัน
โอ้แต่งตัวสวยเพื่อโดนบอกเลิก
บอกเลิกทีเดียวเสียเงิน สามหมื่นห้าพัน
โอ้โห คนลงทุน
ผมไม่ใส่เสื้อกล้ามบ็อกเซอร์มาบอกเลิกก็ดีแค่ไหนแล้วดูผมแต่งตัวดู
นี่คนหล่อลงมาข้างล่างดิโอ้โห
ให้เกียรติมากให้เกียรติขนาดไหนแล้ว
<laughs>
เอาเซน้ำเราพี่เมย์กัน
ได้เลย
องค์หญิงเสด็จแล้ว สวยแน่นอนนะครับทุกคนแฟนผมอ่ะ ไม่ได้เลย
อ้าว
ทำไมอาเมไม่แต่งตัวสวยๆแล้วทำตัวสวยๆ
อามีลืมตัวเอาใหม่เอาใหม่อะ
อ่ะแต่ตอนไหนไหนเดินเดินแต่งตัวน่ารักน่ารัก สวยไหม สุดๆอ่ะพี่เมย์วันนี้คือวันของพี่เมย์
อามีแต่งให้อาอูเลย
ใช่ชมพูหมดเลย
ใช่
อันนั้นอะไร อันนั้นอะไร
อ้ายเขินอ่ะอ้าย
อาเม
ว่ายังไง
อาเมรู้ไหมว่าอาเมเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วก็อาอูเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลย
เฮ้ยเขินอ่ะเว้ยคนลุก
อาเมนะไม่ต้องแบบว่าสวยเหมือนคนอื่นเลยนะคืออาเมเนี่ย
เอาเอาบอกอามีไม่สวยอ่ะ
มีความสวยแปลกๆเป็นของตัวเองจริงๆนะเวลาที่อาอูท้อเวลาอาอูเครียดอาอูหันหน้ามาเห็นอาเมอาอูตลกแล้วมีความสุขตลอดเลยใช่จริงๆใช
อ้าวไม่เป็นเสียงหัวเราะให้อาอูใช่ไหม่
อาเม
เย้
เป็นโลกที่สดใส
อ๋อ
ใช่แบบบางครั้งที่อาอูรู้สึกว่าแบบอาอูต้องการใครสักคนหนึ่งที่คอยเป็นที่ปรึกษาเขาอยู่ข้างๆอาอูก็ไม่มีใครเลยแม้จะมีอาเมอยู่ข้างๆอาอูก็ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยนะ
ปรึกษาได้ไหม
ฮะ
ปรึกษาได้ไหมอามีให้คำปรึกษาดีไหม
ก็ปรึกษาได้แต่ไม่ดี นะนะแต่เมย์ก็น่ารัก
ย่า
รักอาอูไหม
รัก
เฮ้ย อ้าย
ตลอดระยะเวลาทั้งหมดนะครับที่แบบผมคบกับพี่เมย์มาวันนี้เนี่ยพี่เมย์เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากถ้าเกิดมีพี่เมย์เป็นแฟนนี่คือโชคดีมากมันเลยกลั่นกรองมาเป็นคำคำนี้ครับในชีวิตจริงเราเลิกกันเถอะ เย้ เดี๋ยว อาเมย์ดีใจไหมได้เลิกกัน
แต่สาบานว่าซีนที่เขาหอมแก้มกันอ่ะ
เออมันเป็นยังไง
แม่งคือไม่เคยมาก่อนไม่เคยเห็นอ่ะอยู่ด้วยกันมานานมากๆ
แค่เป็นเพื่อนกันมานาน